YimYam TV
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดจังเลยปวดจังเลยปวดจัง
แม่ปุ๋ยเป็นอะไรคะ
แม่ปุ๋ยรู้สึกปวดที่หลังค่ะหนูยิ้มหนูแย้ม
นวดให้ดีไหม ดีดีดี นอนเลยค่ะเดี๋ยวจะนวดให้
โอเคค่ะ ค่ะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปุ๋ยว่าวิธีนี้ไม่ได้ช่วยทำให้แม่ปุ๋ยหายปวดหลังเลยนะคะ งั้นเราไปชมการ์ตูนกันดีกว่าไหมคะเพื่อจะหาวิธีลดอาการปวดหลังของแม่ปุ๋ยได้ค่ะไปชมการ์ตูนกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
ฮ่า เป็นบ่ายที่ดีจริงๆเลย นั่นแม่ปุ๋ยนี่นา สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ย วันนี้แดดดีเหมาะกับการตากผ้าจริงๆเลยเนาะ หอมดีจังเลย อ๋อเป็นอะไรไปคะแม่ปุ๋ย ปวดหลังหรอคะ พักก่อนดีไหมคะแม่ปุ๋ย อย่าฝืนตัวเองนะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะขนาดนี้ท่าทางหนักมากแน่ๆเลย แม่ปุ๋ยเนี่ยดูยุ่งๆทั้งวันเลยนะ พักสักหน่อยไหมคะแม่ปุ๋ย งั้นก็ระวังระวังหน่อยนะคะ แม่ปุ๋ย พักพักนะพักพักก่อน ไปนอนพักก่อนนะคะแม่ปุ๋ย ไปตอนนี้เลย ต้องนอนพักนิ่งๆนะคะแม่ปุ๋ย เพราะฝืนทำงานไม่พักก็เลยกลายเป็นแบบนี้จนได้ อะหนูยิ้มหนูแย้ม แม่ปุ๋ยกำลังพักผ่อนอยู่นะ เงียบๆหน่อยนะ อยากลองช่วยนวดให้แม่ปุ๋ยหรอ งั้นก็เบาๆมือหน่อยก็แล้วกันนะ ท่าทางแบบนี้ไม่ดีแล้ว เรารีบไปตามพ่อบอมมาช่วยกันเถอะ พ่อบอมคะพ่อบอม มีเรื่องแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ปุ๋ยกำลังปวดหลังมาก พอนวดแล้วก็เจ็บด้วยอ่ะ ควรทำยังไงดีคะ พ่อบอมมีความคิดดีๆแล้วล่ะ พ่อบอมเสนอวิธีที่เรียกว่าการประคบร้อนเป็นวิธีช่วยบรรเทาอาการปวดหลังให้แม่ปุ๋ยล่ะ วิธีก็คือต้มน้ำร้อนให้พออุ่นๆมาเทใส่ผ้าขนหนูที่เราเตรียมไว้ในกะละมังบิดหมาดๆก็พร้อมใช้งานได้แล้วเอาไปให้แม่ปุ๋ยกันเถอะ เอาผ้าวางบนหลังแม่ปุ๋ยได้เลยเด็กๆความอุ่นร้อนจากผ้าขนหนูจะช่วยบรรเทาอาการของแม่ปุ๋ยลงได้แต่อาการปวดหลังของแม่ปุ๋ยจะยังไม่หายขาดถ้าแม่ปุ๋ยไม่ยอมพักผ่อนนะคะ เพื่อนๆรู้กันไหมว่าการปวดหลังเนี่ยมันทรมานมากๆเลยนะอาการปวดหลังนะไม่ได้มาจากการยกของหนักแต่เพียงอย่างเดียวแต่การนั่งผิดท่าหรืออยู่ในท่าทางที่กดทับมากจนเกินไปก็จะทำให้ปวดหลังได้นะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเพื่อนๆจะต้องทำกายบริหารออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆลุกเดินไปเดินมาหลังจากที่นั่งนานเกินไปและจะต้องไม่ฝืนยกของหนักจนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บด้วยนะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถ้าน้องๆนะคะอยากช่วยลดอาการปวดหลังของคุณพ่อคุณแม่นะคะเพียงแค่น้องๆใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะแล้วก็นำมาประคบอาการปวดนะคะแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นน้องๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่รีบไปหาคุณหมอนะคะ ใช่ไหนคะปวดมากเลยค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะ โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปประคบหลังก่อนนะคะ โอ้วันนี้ได้ของมาเยอะเลยไปแกะดีกว่า ตายแล้วนะทำของเล่นของหนูยิ้มหนูแย้มตกลงพื้นพังหมดเลย
ใครเป็นคนทำของเล่นของยิ้มแย้มตกและก็พังอะคะ แม่ปุ๋ยหรือเปล่าคะ
ไม่นะแม่ปุ๋ยไม่ได้ทำนะแม่ปุ๋ยไม่ได้ทำ ซิซี่ซิซี่ซิซี่เลมอนซิซี่เลมอนเป็นคนทำ
แต่ซิซี่เลมอนอยู่ข้างล่างนี่คะเขาเข้ามาชนของไม่ได้นี่คะ
แม่ปุ๋ยขอโทษค่ะแม่ปุ๋ยเป็นคนทำของเล่นของหนูยิ้มหนูแย้มตกเองค่ะขอโทษค่ะ
แม่ปุ๋ยกำลังโกหกเหมือนในการ์ตูนเลย เราพาแม่ปุ๋ยไปดูในการ์ตูนดีกว่า แม่ปุ๋ยจะได้รู้ว่าการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไปกันเลย
วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มมาทำอะไรที่บ้านเพื่อนกันนะ อ๋อ วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนนี่เอง เย้ เสร็จแล้ว เอาล่ะ ค่อยๆนะจ๊ะ ระวังนะ เอาฮึบ เย้ เย้ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเรียกเจ้าของวันเกิดมาแล้วล่ะ ปะไปตามเพื่อนมากัน ดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะค่อยๆทยอยมากันแล้วนะ โอ้ว้าว เค้กน่ากินจังเลย ขอลองชิมสักคำ คงไม่เป็นไรนะ ระวัง จะล้มแล้ว โอ้ยแย่แล้ว เค้กของเพื่อน หนูยิ้มหนูแย้มไปตามเพื่อนมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมเค้กถึงเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้โอไม่เป็นไรนะ ไม่ร้องนะ เฮ้ ใครเป็นคนทำกันนะ เพื่อนอีกคนมาพอดีเลย หนูยิ้มเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟัง แล้วก็ถามว่าเห็นใครน่าสงสัยหรือเปล่า เพื่อนบอกว่าเขาไม่เห็นใครเลย เอ๊ะ เหมือนหนูยิ้มจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ หนูยิ้มก็เลยขอดูที่กล่องของขวัญของเพื่อน ที่กล่องของขวัญมีเศษเค้กติดอยู่ คนร้ายก็คือเธอเองสินะ เพื่อนคนนั้นบอกขอโทษเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
I'm sorry.
แค่อยากชิมนิดหน่อย แต่ก็เผลอทำเค้กตก ตอนนั้นเขาตกใจมาก ก็เลยรีบเดินหนีออกไป เพราะกลัวว่าจะถูกโกรธ ไม่เป็นไรหรอกนะ เพื่อนๆให้อภัย แต่ทีหลังต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้นะ งั้นทุกคนมาสนุกกับงานปาร์ตี้กันดีกว่า เย้ การที่เราทำอะไรผิดนั้น เราก็ควรกล้าที่จะยอมรับผิดและพูดความจริงออกไป ไม่ควรที่จะพูดโกหกหรือปกปิดเอาไว้นะ เพราะถ้าคนอื่นมารู้ความจริงทีหลังเข้าแล้วก็จะยิ่งถูกโกรธมากกว่าเดิมอีกนะ และหนำซ้ำอาจจะไม่มีใครอยากเชื่อใจอีกเลยก็ได้นะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราทำผิดแต่เขาขอโทษและสำนึกผิดแล้ว เราก็ควรรู้จักที่จะให้อภัยเขาด้วยนะ
ทำไมแม่ปุ๋ยต้องโกหกด้วยคะ
ที่แม่ปุ๋ยโกหกหนูยิ้มหนูแย้มเพราะว่าแม่ปุ๋ยกลัวว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะโกรธแม่ปุ๋ยที่แม่ปุ๋ยทำของเล่นพังค่ะ
ยังไงแม่ปุ๋ยก็ต้องพูดความจริงนะคะ ที่หนูยิ้มจะกลับเพราะแม่ปุ๋ยโกหกมากกว่าค่ะ จริงด้วย การโกหกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี จะทำให้คนอื่นเสียใจ
ขอโทษค่ะแม่ปุ๋ยจะไม่โกหกอีกแล้วค่ เห็นไหมคะน้องๆ การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ต่อไปแม่ปุ๋ยจะไม่โกหกอีกแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย